พาชมฝูงรถเก๋ง VIOS โตโยต้านะโตโยต้าเออนะครับพามาชมรถเก๋งแบรนด์หลักกันจังหน่อยครับ ว่าสิถูกใจหรือสิงามถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี บอเพราะว่าพี่น้องบางคนก็ถามหา โอ้ยค่อยไม่ได้อยากเก๋งราคาถูก แต่ค่อยอยากได้รถเก๋งแบรนด์หลักมา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เริ่มจากคันนี้เลย ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ตัว E ถ้าเสี่ยยะจำบ่ผิดเด้อมาเบิงมือกล่องยางมาได้บ่เนาะมาเอามือกล่องยางมาทางพี่ก่อน มีด้วยกันอยู่ สี่ คัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละคันก็จะปีต่างกัน คันนี้ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี สิบหก ปี ยี่สิบ มีอยู่ สี่ คันนะ แต่ว่าเอากุญแจมา สาม คัน พี่น้องมาดูคันนี้ก่อน ดูภายในก่อน อ่า สวย ๆ เลย เกียร์ออโต้นะครับ หนึ่งจุดห้า E ฟังเสียงปะสตาร์ทเบิ่งเครื่องเลยเนาะ อ่า เบาะหนังรอบคันครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโล เบิ่งดิ เลขไมล์แสนสามนะ ค่อยๆดู ดูภายในหน่อย พี่น้อง เอฟ ซี มักว่าอันเสี่ยยะรีวิวรถบ่เคยพาเบิ่งภายในเลยนะครับ เดี๋ยวเสี่ยยะพาดูเลยวันนี้นะ สวยไหมคันนี้ ชอบไหมอ่า อยากได้แม็กใหม่ยางใหม่ไหม อยากได้เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้อ่าเดิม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 อ่าดูดูค่อยๆดู
อยากครับ
ค่อยๆดูนะครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งคัน โอ้ยกุญแจหลายโพด งามโพดเด้พี่น้อง มักบ่รถเก๋ง เจ้ามักรถเก๋งกันบ่
มาครับ
เออ อยู่ทางจังหวัดหยังแน่ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เนี่ยอ้าวนี่ เอาคันนี้ก่อน Exclusive ตัวนี้ปี สิบหก นะ Exclusive ก็คือ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E Exclusive มันเป็นตัวพิเศษของรุ่นปีนะครับผม นี่มาพร้อมกับ Mac ที อี สามสิบเจ็ด นะครับผม จัดทรงลงร้อยเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนเสี่ยยะขับมาพอดีฝนมันตกล้อมันอาจจะเปื้อนนิดนึง ก่อนออกก่อนปล่อย เดี๋ยวทำความสะอาดให้บิวให้ เบาะหนังรอบคันครับผมนะครับ ฟังเสียงไหมดูเลขไมล์หน่อย อ่า โอ้ไมล์น้อยมาก ไมล์แสนเดียว ไมล์แสนเดียวน้อยมาก แอร์โคตรฉ่ำเลยนะครับ แอร์โคตรฉ่ำเลขไมล์แสนเดียว สวยๆเลย ใครชอบสีไหนก็ทักเข้ามา อยากได้แม็กแบบไหน แจ้งเสี่ยยะมา เดี๋ยวจัดให้ ตัวนี้ Exclusive นะครับผม ค่างวด หกพัน คันนี้ค่างวด เจ็ดพัน เดี๋ยวดูคันนี้อีกหนึ่งคัน อ่า เดี๋ยวหากุญแจมันก่อน อ่านี่นี่นี่คันนี้ อ่า คันนี้ แต่คันนี้ไม่มีกุญแจ หาไม่เจอ รถรถขายถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ นะห้องเครื่องเครื่องตัวใหม่นะครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมนะ สวยถูกใจไหม น่าจะสวยถูกใจแหละ เอ๊ะเป็นอย่างมือกล้อง มือกล้องมือนี่เป็นปากบ่ค่อยมีได้พี่น้อง ป่วยคือสิป่วย
ถามใคร ถามผมหรือถามใคร
ฮะ ผมก็ถามคุณไง
โอ้
โอ้มือมือกล้องหนาสิป่วยได้มือนี่
เหรอ
สตาร์ทให้ดู อันนี้เป็นเบาะผ้าอยู่นะ เบาะผ้ากำมะหยี่ ปี สองพันยี่สิบ ครับตัวนี้ ตัวตัว J ปี ยี่สิบ เลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่นสองพัน อ่ะ มือกล้องดูหน่อย สี่หมื่นสองพัน อ่ะไมล์น้อยนะ เกียร์ออโต้ทุกคัน คันนั้นก็ประมาณ สี่หมื่น เหมือนกันแหละ เลขไมล์ แอร์เย็นๆ แอร์โคตรฉ่ำ ให้พี่น้องเลือก อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องสักหน่อย มักคันไหน ชอบแบบไหน อ่า โอ้วาแล้วมือกล้อง มันติดพุงมือกล้อง นี่เครื่องตัวใหม่ เครื่อง วี วี ที ไอ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน คันนั้นผ่อน เจ็ดพัน เดี๋ยวดูห้องเครื่อง โคตรสวยเลย ตกใจ ตะกี้รถมันล็อกแล้ว โอ้ ใจหายเลย รถมันล็อกไงตะกี้ อ้าว นี่ก็เครื่องตัวใหม่ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ สบายใจไหมทีนี้ ชอบไหมได้ดูภายในแล้ว โอเคไหม
ชอบครับ โอเคครับ
อ่ามีคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ที่เหลือเป็นเบาะหนัง ฟรีดาวน์กับค่างวดเริ่มต้น หกพัน บาท เป็นตัวสีขาวอีก สาม คัน เจ็ดพัน บาทครับสำหรับใครที่หารถเก๋งโตโยต้าแบรนด์หลักอยู่แบบนี้ รถเก๋ง Vios ประหยัดน้ำมัน ผ่อนถูกผ่อนสบาย ใช้งานยาวๆไม่ต้องห่วง เรื่องทรงเรื่องซ่อมแทบไม่มีครับ ขอให้เราถ่ายน้ำมันเครื่องรอบเครื่องให้ตรงเวลาก็พอ เสี่ยยะจัดให้ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกออกรถจบศูนย์บาท พอค่าไม่ค่าเช่าให้เช่าหน้าซื้อได้หมดเสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกได้ เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดอย่างแน่ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไปมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีหยังจะให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับ